ครับ นี่ระหว่าง เฟี้ยงใหม่กับเฟี้ยงเก่านะครับ ว่ากินอะไรดีนะครับ นี่ นะครับเบิ่งเอาอันนี้คือ เฟี้ยงใหม่นะครับ เฟี้ยงเก่าเขานี่บ่อยากเลยแหละครับ นะครับผมได้เปรียบเทียบให้ พี่น้องเบิ่งว่า ระหว่างเฟี้ยงใหม่กับเฟี้ยงเก่านี่ครับ อืม เห็นบ่ครับ เขาบ่กินเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจสิ เก็บไว้โดนหรือว่ามีปัญหาเรื่อง ถือฝนบ่จั่งซี้นะครับ อืม ครับเขาก็กินดีนะครับ คอกบ้านๆนะครับ ของ คนมักงัวนะครับ เฮ็ดตามที่เรามีนะครับ เรามีแบบใดเราก็เฮ็ด ไปตามเรามีนะครับ นี่คือ อ่ามีไม้ยูคามาประกอบนะครับเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับ นี่คือ นี่ครับ อ่าห้างบ่ทันมีดอกครับ อืมห้างบ่มีมีแต่เอาทอใส่ให้เขากินนะครับ เดี๋ยวก็จะหาทุนมา อ่าเฮ็ดห้างให้เขากินดีๆนะครับ หลังจาก อ่าเบิดฝนแล้วนะครับ ก็สิรอรถอัดเฟียงนะครับ ปีนี้ฝน ตกมาใส่เฟียงก็เลยน้ำหลายนะครับน้ำก็หัวแต่สิ อ่าผ่อนลงมานะครับ นี่ครับ เขากำลังกินดีนะครับ หลังจาก เบิดฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวเข้ามา ระหว่างอันนี้คือเฟี้ยงไม้นะครับ เฟี้ยงไม้นะครับ เขาก็เริ่มกินนะครับ เป็นคอกบ้านๆนะครับ หาไม้ยูคามา สร้างไว้ให้เขาอยู่ นะครับคอกละโตนะครับ เพราะว่า เขาอาจสิ กินบ่แซ่บหรือว่าแบบใดผมก็บ่ฮู้นะครับสำหรับเฟี้ยง เฟี้ยงเก่ากับเฟี้ยงใหม่นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้คือเฟี้ยงใหม่นะครับ นี่คือเขากินนะครับ กินคักกินแซ่บกิน แบบโอ้เหลือเสือนะครับ นี่ครับก้อนหนึ่งนะครับ โอ้ นะครับ เดี๋ยวก็สิหาเห็ดห้างให้เขา กินไม้ดีๆนะครับ นี่ ฟังนี่ก็กินนะครับ นี่คือเฟี้ยงไม้ นะครับ คอกบ้านๆนะครับ อืม คนมักงัวนะครับ ก็ต้องหาให้เขากิน นะครับได้ซื้อมาให้เขากิน นะครับ ปีนี้เฟี้ยง บ่หลายดอกครับนะครับ ขอให้พี่น้องเกษตรเฮานะครับ เก็บเฟี้ยงไว้บางใดดีก็ เก็บไว้หลายๆนะครับ เพราะว่าอนาคตเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิ ดีบ่ฝนสิดีให้เฮาบ่นะครับ นั่นคือการ เก็บขึ้นมาให้เขากินนะครับ เบิ่งห้างเฟี้ยงผมนะครับ อืม อยู่แบบบ้านๆครับ กิน แบบบ้านๆอยู่แบบบ้านๆนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็รอผสมหัวแม่สาวนะครับ บ้าน นะครับ ตหน้าเบิ่งนะครับ อันนี้คือ สระน้ำ ว่าจะนำขึ้นมาเขา ใส่ ไอ้หญ้าแพงโกลานะครับ หลังจาก เอางัวขึ้นไปแล้วนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ก็ลงไปเบิ่งแปลงหญ้าอีก นะครับ เพื่อเตรียมไว้ให้งัวกินเดือน มีนาเมษานะครับ ว่าแม้แต่ตัดหญ้าแพงโกลานะครับ ก็ต้องมีการวางแผนว่า หญ้า หน้าแล้งกับหญ้าหน้าฝนมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แตกต่างกันหลายนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นหน้าหนาวนะครับ ถ้าเขาหน้าหนาวนะครับ หญ้าแพงโกลาเขาสิบ่เติบโตนะครับบ่ใหญ่นะครับซ่านะครับ ถึงว่าเขาเสียน้ำใส่ นะครับ แต่เขาก็ บ่ขึ้นนะครับบ่ขึ้นบ่ขึ้นเร็วขึ้นหน้าฝนนะครับ คือว่า มันก็เป็นน้ำอากาศนะครับมีส่วนนะครับ อันนี้คือแปลงปล่อยนะครับ นี่ครับเพิ่งจะตัดไปได้สองอาทิตย์นะครับ แปลงนี้ก็คงจะ เก็บไว้ให้เขากินเดือน มีนานะครับ ให้เขากุมภามกรากุมภามีนาครับสองเดือน นะครับ นี่คือ แปลงหญ้าแพงโกลานะครับ เก็บไว้นะครับสองเดือนสามเดือน ให้เขากินนะครับ ช่วงบ่มีหญ้าคือเดือนมีนาเมษานะครับนี่ ครับ อันนี้คือแปลงปล่อยนะครับ เดี๋ยวก็สิปล่อยลงมาแปลงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นแปลงตัดนะครับอันนี้แปลงตัดนะครับ นี่หญ้าได้สองเดือนแล้วครับ อ่าเนี่ยแปลงนี้นะครับก็สิตัด ปลายมกรานะครับให้มันได้จักสองเดือนเกือบสามเดือนนะครับอ่าเป็นท่อนพันธุ์นะครับ ผมก็ได้จำหน่ายท่อนพันธุ์อยู่นะครับ จำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับ มีผู้สนใจนะครับอยากได้ท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกลานะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ อ่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งสามเก้า สองหกสามสามนะครับ นี่คือเบอร์โทร ของวิทยาฟาร์มนะครับ สวัสดีครับ